To be the chosen one.
It's showtime.
ลิงกังโกลิงกังวังชาลิงกังโก ลิงกังโก อือหือ
Help me!
First blood.
ห่วย
พี่ ตรงนี้พี่ชุบผมได้
อะไรวะ
Double kill.
โอ้ยเล่นไม่หนักเลยอ่ะ โอ้ยนั่น เอ้า อ่า อย่างนี้ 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 ตามลูกพี่ไปครับ ตามลูกพี่ไป ลูกพี่จะไปไหน
Help me!
First blood.
เอ้า เอ้ย อ่า ใครมันตั้งไอวอลวะ เก็ตไหม เฮ้ย
Double kill.
มันตั้งไอวอลเลยขู่มันวะ มีใครมันตั้งกันใครวะนะฮะ ตัวมันอยู่ข้างบนหาไปตั้งไหนก็ไม่รู้ เฮ้ย ใจเย็น สถานการณ์แบบนี้ ตัวสูงๆแบบนี้ อืม ปืนอะไรดี อันนี้แล้วกัน อ๋อ อะไรอ่ะ จะตายแก สิ่งวะชีวิต
First blood.
Help me!
Double kill.
ห่วย เพื่อน เพื่อนขอเพื่อน
Double kill.
ไหวชิวเพื่อน
Triple kill.
ใครมันเลือกลูกซองมาเล่นในสถานการณ์แบบนี้กัน มันก็เล่นได้แหละแต่มันเล่นยากนะ เพื่อน อืม
Need equipment.
นี่ดีกว่า มีชาร์จได้ มีชาร์จก็ได้ ลิงกังโกลิงกังชาลิงกังโก ลิงกังโก ไปครับเราจะตามลูกพี่ไป
First blood.
โอ๊ยทำไมมันค้าง เอาแฟนกู โอ้ยค้าง
Help me!
Double kill.
Thanks.
ไม่ต้องตกใจครับ เป็นปกติของคนแบบคนโหด
Resources here. Need equipment. Thanks.
โอ้เอาแล้วลืมไม่เอาดีกว่า ชนะอยู่แล้ว ชัวร์ๆนะครับตามลูกพี่ไปครับตัวนำโชค ลูกพี่กูไปไหน ไปด้วย โอ้ตัวนำโชคเหี้ยอะไรเนี่ย อ้า
First blood.
Help me!
โอ้ยก็มองไม่เห็นตัวข้างหน้า
Triple kill.